วันนี้ยอดผู้ป่วยยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เก้าร้อยหกสิบห้า ราย ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้นะครับหมอชาติมารายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ครับวันสงกรานต์ครับเป็นอีกปีหนึ่งที่พวกเราไม่ได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับ เนื่องด้วยโควิด สิบเก้า ระบาดไปเกือบทั่วประเทศแล้วนะครับ เราก็เลยต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะครับ สำหรับผู้ป่วยรายใหม่วันนี้นะครับ เพิ่มขึ้น เก้าร้อยหกสิบห้า รายพบว่าเป็นผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ หกร้อยห้าสิบสี่ ราย จากการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนนะครับ สามร้อยสอง ราย และเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ เข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ เก้า ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม สามหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย ส่วนใหญ่ก็พบติดเชื้อในประเทศนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสาม ราย นะครับ จากการคัดกรองเชิงรุก หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย นะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ สามพันสองร้อยสิบสอง ราย อยู่ในสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ราย วันนี้นะครับ ผู้รับวัคซีนสะสม ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบสอง รายแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็มีผู้ที่รับเข็มที่หนึ่ง หกพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ รายแล้วก็รับเข็มที่สอง สองพันห้าสิบหก รายนะครับ หายป่วยแล้ว สองหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบแปด ราย เพิ่มขึ้น สี่สิบ ราย ผู้ป่วยยังรักษาอยู่ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ราย วันนี้นะครับไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ เสียชีวิตสะสม เก้าสิบเจ็ด ราย เรามาดูกันนะครับว่าผู้ที่ติดเชื้อ เก้าร้อยหกสิบห้า รายนั้น แยกเป็นผู้ที่ติดเชื้อในประเทศเก้าร้อยห้าสิบหก ราย และผู้ที่ติดเชื้อต่างประเทศ เก้า ราย เรามาดูกันนะครับว่าผู้ติดเชื้อในประเทศ เก้าร้อยห้าสิบหก ราย มาจากจังหวัดไหนกันบ้าง ผู้ติดเชื้อในประเทศนะครับ เก้าร้อยห้าสิบหก ราย พบว่ามาจากกรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ราย เชียงใหม่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ชลบุรี เก้าสิบเจ็ด ราย สมุทรปราการ สี่สิบเก้า ราย นราธิวาส สาม ราย ประจวบคีรีขันธ์ เจ็ดสิบสาม ราย สมุทรสาคร สามสิบสี่ ราย ปทุมธานี ยี่สิบเอ็ด ราย สระแก้ว สิบเอ็ด ราย นครราชสีมา หกสิบเจ็ด ราย ระยอง ยี่สิบห้า ราย นครปฐม สิบ ราย ภูเก็ต แปด ราย สุพรรณบุรี แปด ราย ขอนแก่น สิบสอง ราย สงขลา สิบ ราย พระนครศรีอยุธยา ห้า ราย สระบุรี สาม ราย ราชบุรี สิบสอง ราย อุบลราชธานี เจ็ด ราย สุราษฎร์ธานี สี่ ราย ฉะเชิงเทรา เจ็ด ราย จันทบุรี เก้า ราย นครสวรรค์ สาม ราย ชุมพร หนึ่ง ราย ปราจีนบุรี สี่ ราย ลพบุรี สาม ราย นครศรีธรรมราช หก ราย ตาก สอง ราย เพชรบูรณ์ หนึ่ง ราย ชัยภูมิ หนึ่ง ราย ร้อยเอ็ด สอง ราย หนองคาย สอง ราย ยโสธร หนึ่ง ราย กำแพงเพชร หนึ่ง ราย กระบี่ หนึ่ง ราย สุโขทัย สอง ราย สุรินทร์ หนึ่ง ราย ศรีสะเกษ หนึ่ง ราย ตรัง สอง ราย นครพนม หนึ่ง ราย และสิงห์บุรี หนึ่ง ราย มาจากต่างประเทศนะครับ จำนวน เก้า ราย มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่ง ราย ปากีสถาน หนึ่ง ราย อินเดีย หนึ่ง ราย เยอรมนี หนึ่ง ราย และมาเลเซีย ห้า ราย ก็ต้องฝากพี่น้องอสมทุกท่านเลยนะครับ ต้องเฝ้าระวังเป็นดาวสับรถเข้มข้นเลยนะครับ เพราะช่วงนี้ระบาดไปเกือบทุกจังหวัดแล้วนะครับ เห็นว่ามีเพียงไม่กี่จังหวัดนะครับ เพียงอีกแค่สองจังหวัดเองเท่านั้นที่ยังไม่มีพบผู้ติดเชื้อนะครับ ต้องดูแลนะครับ ดี เอ็ม เอช ที ที อยู่ห่างไว้ใส่แมสกันหมั่นล้างมือ แล้วก็ตรวจให้ไวใช้แอปไทยชนะนะครับ อยู่บ้านกันนะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ต้อง ฝากพี่น้องอสมช่วยดูแลเข้มข้นด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เดินทางเข้าออก นะครับ ในจังหวัดของเราในพื้นที่ของเรา นะครับ พี่น้องอสมครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ